แม่หลอดครับแม่หลอดลำพูน แม่นางฉัตรพรวันพันทองขอบคุณลูกหัวใจนะครับมื้อนี้หนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิกับงานประจำปีของเพิ่นนะครับเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยฟรีสอดแจ้งนะนี้ไม่มีซอนะครับไลฟ์สดใน EP ที่10ในกลุ่มปิดนะครับ EP ที่10นะครับทีมงานเดินทางมาฮอดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นไปกินโรงทานอยู่ในวัดพูนนะครับมีที่จอดรถอยู่ริมหนองนะครับแล้วก็โรงเรียนนะครับเอารถส่วนตัวมากก็ จอดเรียบร้อยแล้วก็ลองมืดๆจอดมองแจ้งๆมองคุ้งยางหลายๆนั่นแม่ นะครับมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กน้อย บอกว่าเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ยาเสพติด เม็ดละ20 บาท1 บาทเบานุ่นระบาดเยอะแยะเลย เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเบิดซุมื้อนี้ สวัสดีคุณนายทีสู้ๆสวัสดีค่ะเมษาครครับ น้องทัดมือไลฟ์สดในกลุ่มปิดแม่ส่วนน้องทัดซีได้ไลฟ์สดให้เบิ่งบอหรือบอจังใดก็ บ่าวนนท์ก็บ่รู้นำหัวหน้าแม่เพราะว่าบ่าวนนท์มาหัวหน้ามาบอกบ่าวนนท์ว่า ให้บ่าวนนท์ไปเป็นแอดมินของเพจคณะ ไลฟ์ อัดคลิปอัดหยังลงเพจลง YouTube ลงหยังให้ แทนน้องทัดเพิ่นว่าจังซี่ จังใดบ่นนท์ก็บ่รู้แล้วบัดนี้โทรศัพท์เพจคณะก็อยู่กับหัวหน้าไปปลดล็อกรหัสบ่ทันได้อยู่หัวหน้าลืมรหัสเลยจังใดบุ หัวหน้าว่าเดี๋ยวปลดล็อกไม่หยังได้สิเอามาถือไว้ เพิ่นสั่งความไว้นั่นให้บ่นนท์ถือไว้อย่าเอาไปเฮ็ดแนวอื่น อย่าไปโอนเงินอายออกเบิดบัญชีเพิ่นว่า เพิ่นสิเอารหัสปลดล็อกโทรศัพท์รหัสเข้าเพจเข้า YouTube เข้ามาหยังช่องต่างๆของทางชอเป็นผู้ดูแลเพิ่นว่าอายสิขึ้นเงินเดือนให้ดอกเพิ่นว่า ปานนั้นข่อยก็ยังงานหลายแม่แต่ละมื้องานหลายอีหลีมาปีนี้บ่นนเมื่อยเมื่อย ร้อนร้อนนะครับไม่หนาวแล้วป้าตุ๋ยครับน้องทัดเดสันแม่นุภาพันธ์นี่บ่นนเว้าให้ฟังแล้วสวัสดีแม่สมหมายแม่ปานีป้าตุ๋ยนะแม่ยมจันละคร นะครับบ่คือบ่รู้ครับบ่นนบ่รู้เพราะว่าหัวหน้าแค่หัวหน้ามาบอกบ่นนมื้อนั้นซื่อๆแล้วมื้อวานนี่ ว่า หน้าตาตื่นมาซอยอ้ายเนี่ยอันทั้งเพจไล่แล้วสัญญาณเน็ตบ่ดีสะดุดเพิ่นว่าก็เลยเอาโทรศัพท์ได้เอาโทรศัพท์หัวหน้าไปไล่โทรศัพท์หัวหน้าใช้ 5G ครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็เลยดีเนาะ มากับทีมงานอยู่เมื่อวานน้องนัทก็ไปเฮ็ดน้องทัดก็ไปเฮ็ด เวทีครับ น้องทัดไลฟ์ก็เว้าบ่เป็นเนาะ น้องทัดเวลาไปไลฟ์ในเพจคะนงคะนาหยัง น้องทัดเพิ่นก็เว้าบ่เป็น ประสบการณ์เพิ่นยังบ่หลายนะครับ ยังต้องหาประสบการณ์หลายๆ ก็เอาเบาก็สู้เอา น้องทัดเอ้ย อยากได้หยังหัวหน้าก็ซื้อให้เบิด นนท์ บอสตัวร้อนอีกแล้ว ยังไม่หายไข้เลย วันนี้บอสห่างซอย